เฮ้ย
ผมมีขนาดนี้มึงก็ทิ้งถ้าตัดทิ้งน่ะโอ้ ทรงอะไรเนี่ย เออ มารยาทช่างงามจริงเอ้า
เดี๋ยวหายอาจารย์
ไม่หายไม่หายหรอก
เจอตัวยากจริงๆ ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังคือปัญหาชีวิตผมเนี่ยที่มาหาอาจารย์อ่ะผมตั้งใจมาปรึกษา
ไม่จบไม่สิ้นชีวิตมึงเลย
เขาคิดว่าผมวางแผนฆ่าเขา อันนี้เรื่องจริงเลยก็คือเขากินอยู่กับเพื่อนข้างนอกประมาณ2 ทุ่ม เขาเข้ามานอนประมาณ4 ทุ่มแต่ก็เมาแล้ว ก็มันก็มีดื่มสังสรรค์ก็เดินเข้ามาในบ้านในห้องเราก็ดูทีวีอยู่เปิดช่อง workpoint ช่อง 23ก็มีรายการสนุกทั้งนั้นเนี่ย
เม มึงก็ดูช่องอื่นบ้างก็ได้
ไม่ได้เคยดูช่องอื่นเลยเขาเรียกไปคุย
อืม
นะ
เป็นไง
เปิดดูที่เสียงมันดังไง พอเสียงมันดังแล้วก็หาเสียงดังแล้วดูมันมีแต่ความบันเทิงไง
หัวเราะกี่ครั้งนะ
23 ครั้ง
ลงเลข23หมดแล้วมึงนะ
เรานอนดูบนเตียง
อืม
เขานอนอยู่ข้างล่าง
อืม
เราบอกไปอาบน้ำจะได้มานอนสบาย
อืม
เขาไม่อาบจะนอนตรงนี้เดี๋ยวตื่นมาเช้าค่อยอาบไม่ได้จะได้ขึ้นมานอนบนเตียงสบายๆเพราะเขาไม่อาบน้ำเขาจะไม่ขึ้นเตียงไง
อืม อืม
เราก็อยากให้เขานอนสบายเอาเมียเนาะ
อืม มันจะได้หอมๆไม่เหม็นด้วย วันอาบมาขายบะหมี่ทุกวันยืนทุกวันก็เหงื่อซึมหมดเลย
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่เราอยากให้เขาอาบน้ำ
เออ
สุดท้ายเขาโมโหลุกอาบน้ำ
เออก็ดี
ทีนี้พอลุกอาบน้ำเราก็กำลังนั่งดูทีวีอยู่
อืม อืม
เขาอยู่ในห้องน้ำเขาก็ปัดอะไรในห้องน้ำอ่ะหล่นโคมคาม
อืม
ให้เราได้ยินว่าอ๋อเขาล้มหรือเปล่า
เออ
ทีนี้เราไม่ได้ยิน
มาดีจริง
พอออกมาเท่านั้นแหละเรากำลัง ดูทีวีอยู่
ๆอืม
มึงนี่ไม่ห่วงกูเลยนะ คืออะไรวะไม่ห่วง มึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเหรอในห้องน้ำอ่ะ
เออ
อ๋อไม่ได้ยินกำลังดูรายการฮาๆอยู่
เออ
มึงฮาแต่กูไม่ฮา เอาไม่ฮาได้ไงอ่ะ
อืม
มึงวางแผนฆ่ากูใช่ไหม พอคำเนี้ย นอนสบายไม่ได้แล้ว ลุก แล้ว เธอพูดอะไรของเธอมึงวางแผนฆ่ากูกูฆ่ามึงยังไง ก็ขนาดเสียงดังโครมครามเนี่ยมึงยังไม่วิ่งไปดูกูเลย
ไม่สนใจ
แสดงว่ากูลื่นล้มมึงจะปล่อยให้กูตายใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันดันมีคราบที่ว่าไอ้ยาสระผมเนี่ย ผมไม่ได้สระหรอกแต่ผมอะเอายาสระผมฉีดพื้น
จะฉีดเพื่ออะไรอะ
ฉีดพื้นเพื่อให้มันกัดเซาะไอ้สิ่งดำๆออกแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปล้าง
มึงเอาแชมพูเนี่ย โอ้ยควาย ควายจริงมึงไม่เอา มันก็มีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่แล้ว
วันนั้นมันไม่มีไงจริงๆต้องใช้
มันไม่มีมึงก็ไม่น่าเอาแชมพูมาใช้หรอก แชมพูนี่มากัดได้ ถ้าแชมพูกัดพื้นได้หัวไม่พังเหรอ มึงไม่คิดเหรอ
ไม่ใช่ก็คือ
โอ้ยไอ้บะหมี่โง่
จริงๆเดี๋ยวดูทีวีเสร็จเดี๋ยวจะไปล้างให้แต่เมียดันเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ลืมแล้วไง ก็มันคิดอย่างนี้แล้วอะแล้วมันพูดคำหนึ่งบอกว่า ก็ด่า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 มันบอกว่ามึงกูหย่ากันไหมมันพูดคำนี้ แล้ววันนั้นไม่รู้เป็นไรไม่เถียงแล้วคำเงียบแต่ถ้าพูดว่าเออกูจะหย่า
โอ้โห
ตาย นอนไม่หลับอ่ะคือนอนอยู่อ่ะคือไม่หลับยังไม่หลับ กลัวมันเอาหมอนมาแบบโอ้ยยิง นี่ขนาดเลิกงานนะเมื่อคืนเลิกงานนะ ขอนอนคลองสองได้ไหม
อ๋อบ้านหลังนี้
เพราะฝนมันตก
เขาไปแล้วคอยยกมันลื่น
ถนนมันลื่นไม่ใช่ถนนลื่นก็คือฝนตกยังไงก็ถนนลื่น
มึงเอาแชมพูมึงเอาแชมพูไปราดถนนป่ะ
มันก็หาว่าเรามีเด็กว่ามึงคิดนอนคลองสองเดี๋ยวว่ามึงมีเด็กที่แถวนี้
มีป่ะ
ไม่มี
โด่งคุยสองคน
แต่ผมอยากจะมีคนใหม่อาจารย์ คนนี้ผมรักมากผมชอบ อยากจะให้อาจารย์น่ะ ศักนะเมตตาสาริกาลิ้นทอง
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ผมนะฮะเดชครับ
เดชใช่ไหม
ครับ
จมูกก็ดี
ปลายหยดน้ำ
ปลายหยดน้ำ เราพูดจาอะไรไปนะถ้าพูดสิ่งดีๆนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
เฮ้ยอาจารย์พูดจริง
เพราะปากเราอะปากวาจา
โอ้ย ยังไงก็ต้องอาบน้ำ
ถอนหายใจเรื่องผู้หญิงใช่ไหม
น้ำมนต์มึงเนี่ย เอาให้รักเอาให้หลงเลยนะอาจารย์ยังไงต้องให้เขาแบบว่าเจอหน้าปุ๊บเนี่ย
เอาพญานาคก่อน
เอ๊ะ ขนมจีนแม่มาลายังอยู่ตลาดเท่งไหมเนี่ย
อยู่สิ
เอ้าเห็นบอกไปขายในบ้านสวนแล้ว
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ อ๋อขายในบ้านเลยเหรออาจารย์
ขายในบ้านเลย
อาจารย์ก็ลงของไปให้เขาสิน่ะ
ใช่เมื่อคืนก็ลงไปดอกนึง
ดีขึ้นไหม
โอ้ตื่นมายิ้มไป
อย่าให้ขาดอย่าให้ขาด มันต้องเติมกันตลอด เหมือนน้ำมันตะเกียงอ่ะฮะอย่าให้ขาดมันแห้ง
พญานาค
ผู้หญิงก็จะเหมือน เข้าหาเรา
ไม่รู้สิเนี่ย
ไม่รู้แล้วมึงสั่งหาป้ามึง อันนี้ล้างออกปะเนี่ย น่าจะเป็นงูนะ เพราะฝั่งเนี้ยพญานาคแล้ว นี่ถ้าทางจะเป็นงูเล็กอันนี้งูใหญ่ใช่ป่ะ
เกือบถูก
ไม่ใช่งู ปลาไหล
ปลาไหลย่าง
มึงสักเพื่ออะไรปลาไหลย่าง
แล้วนี่แต่งตัวอย่างนี้จะไปไหนเนี่ยฮะ
ผมจะไปแข่งเรือครับอาจารย์ อาจารย์ ไปพร้อมแล้ว มีของมีอะไรเอาไปด้วยนะ
หลังจากต้อยติ่งได้ของดีจากอาจารย์คงพากันเดินทาง